สวัสดีครับเพื่อนรักทุกคน ผมนายจันเจ้าจากช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เรามาดูดวงความรักรายสัปดาห์ของชาวราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม และสำหรับผู้ที่ทราบว่าตัวเองมีลัคนาอยู่ในราศีธนู ก็สามารถฟังคำทำนายนี้ได้เช่นกันครับ การทำนายในครั้งนี้มีผลในช่วงวันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคม 2568 และในตอนนี้เป็นพลังงานสำหรับเพื่อนๆที่ยังโสดนะครับ ส่วนใครที่มีคู่แล้ว ช่วงกลางของคำทำนายสามารถเลื่อนไปฟังได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังโสด สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่หัวใจของคุณ อาจต้องเผชิญกับความคิดที่ซับซ้อน มีทั้งความกล้า ความเหนื่อย และความพยายามที่จะกลับมาควบคุมความรู้สึกของตัวเอง หลังผ่านเรื่องราวบางอย่างมา ไพ่ใบแรกของคุณคือเด็กดาบ ไพ่ของการเรียนรู้ การสังเกต และการตั้งคำถาม คุณอาจกำลังแอบมองใครบางคน หรืออยู่ในช่วงเริ่มต้นของการสื่อสารกับใครใหม่ แต่ยังไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายคิดอย่างไร ไพ่ใบนี้ยังบอกถึงความระวังและความไม่มั่นใจ คุณอยากรู้ อยากเข้าใจ แต่อาจยังไม่กล้าเปิดใจเต็มที่ ไพ่ใบที่2คือ10ไม้เท้า ไพ่ของความเหนื่อยและภาระทางใจ คุณอาจกำลังรู้สึกว่าตัวเองแบกรับหลายอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ครอบครัว หรือปัญหาส่วนตัว จนไม่มีเวลาเปิดรับความรักอย่างจริงจัง ความเหนื่อยนี้อาจทำให้คุณรู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่ซับซ้อนเกินไปในตอนนี้ ไพ่ใบนี้เตือนว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างคนเดียว ปล่อยวางบางเรื่อง และคุณจะมีพื้นที่ในหัวใจให้กับสิ่งดีๆ มากขึ้น ไพ่ใบสุดท้าย คือราชินีดาบ ไพ่ของสติและความชัดเจน คุณอาจอยู่ในช่วงที่เริ่มมองความรักอย่างมีเหตุผลมากขึ้น ไม่ใช่เพราะไม่เชื่อในความรัก แต่เพราะคุณเคยเจ็บจนรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริง ต้องมีความเข้าใจและความตรงไปตรงมา ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณจะเริ่มรู้ว่าคุณต้องการแบบไหน และไม่ยอมลดคุณค่าของตัวเองเพื่อใครอีกต่อไป สรุปพลังของคนโสดราศีธนูในสัปดาห์นี้ คุณกำลังอยู่ในจุดที่เริ่มกลับมาควบคุมหัวใจของตัวเอง แม้อาจมีคนเข้ามา แต่คุณจะเลือกด้วยเหตุผลมากกว่าความรู้สึก ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี เพราะความรักครั้งต่อไปของคุณ จะไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกชั่วคราว แต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง และจริงจังมากขึ้น ต่อมาสำหรับเพื่อนรักที่มีคู่แล้ว ไพ่ของคุณสะท้อนถึงพลังการเปลี่ยนแปลง การฟื้นฟู และการกลับมามีความเข้าใจกันใหม่ แม้จะผ่านเรื่องยากๆมาบ้าง แต่สัปดาห์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยาความสัมพันธ์อย่างแท้จริง ไพ่ใบแรกของคุณคือ10ดาบ ไพ่แห่งการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่ คุณหรือคู่รักอาจเพิ่งผ่านช่วงเวลาหนักๆ เช่นการเข้าใจผิด การทะเลาะ หรือการรู้สึกเหมือนความสัมพันธ์ถึงจุดที่ไม่รู้จะไปต่อยังไง ไพ่ใบนี้เตือนว่า แม้จะมีความเสียใจ แต่ก็หมายถึงการจบสิ่งที่เจ็บปวด เพื่อให้สิ่งใหม่เกิดขึ้นได้อีกครั้ง ไพ่ใบที่ 2 คือ The High Priestess ไพ่แห่งความเข้าใจลึกซึ้ง และการนิ่งเพื่อฟังหัวใจ ทั้งคุณและคู่ของคุณอาจเริ่มเรียนรู้ที่จะฟังกันมากกว่าพูด บางครั้งไม่ต้องอธิบายอะไรมาก แค่เข้าใจด้วยใจ ก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงการเยียวยาอย่างเงียบๆ ผ่านความสงบและการให้อภัย ไพ่ใบสุดท้ายคือ The Magician ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ร่วมกัน ความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะเปลี่ยนจากสิ่งที่ดูสิ้นหวัง กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง คุณหรือคู่รักจะเริ่มกลับมาพูดคุยกันในแง่บวกมากขึ้น บางคู่จะมีการวางแผนเริ่มต้นสิ่งใหม่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นชีวิต การงาน หรืออนาคตที่สดใสกว่าเดิม สรุปสำหรับคนมีคู่ราศีธนูในสัปดาห์นี้ ความสัมพันธ์ของคุณกำลังเปลี่ยนจากช่วงที่หนักและเหนื่อย ไปสู่ช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ ความเข้าใจ ความอดทน และความจริงใจ จะทำให้ความรักของคุณกลับมาเบ่งบานอีกครั้ง บางครั้ง ความรักที่ผ่านการทดสอบแล้ว จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งที่สุด อย่าลืมนะครับ การทำนายนี้เป็นแบบภาพรวม หากต้องการคำทำนายที่ชัดเจนและแม่นยำขึ้น ต้องดูดวงแบบรายบุคคลครับ และโปรดจำไว้ว่า การทำนายต่างๆ เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิต ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของเราเอง ขอให้เพื่อนรักทุกคนได้รับพลังงานดีๆ ไปจากผม นายจันเจ้า และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะครับ ผมรับปากว่าทุกคอมเมนต์ ทุกข้อความที่ส่งมา ผมอ่านหมด และจะตั้งใจตอบทุกคำถาม เมื่อมีเวลาและมีกำลังใจจากทุกคนครับ